และตอนนี้ Noli มาแล้วครับผมอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน เยี่ยอุ้ยเหยียบหัวเหยียบหัวว่ะ stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม We are Forsaken We are Forsaken สวัสดีครับผมอยู่ผม Jai raw เช่นเคยกับ map Forsaken ที่ทุกคนขอกันมาตลอดนะครับผมและอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่า ผมจะกลับมาต่อเมื่อมีฆาตกรตัวใหม่มา และตอนนี้ Noli มาแล้วครับผม ซึ่งจากที่ไปศึกษามานะครับทุกคนมีแต่คนบอกว่า Noli เนี่ยมันโกงมากๆ แต่พอผมไปอ่าน skill มา ตัวมันเล่นค่อนข้างยากครับทุกคน มันเป็นตัวที่เล่นเกี่ยวกับการหลอนจิตหลอนประสาทนะครับทุกคน skill จากตัวนะครับผมจะเป็นการปล่อยภาพหลอนนะครับทุกคนนะเวลาโดนเราก็จะเหมือนหลอนขึ้นเรื่อยๆมันจะเหมือนแบบสลับที่ผมโดนนะมันจะมีตัวปลอมมาตีเราเว้ยการตีธรรมดานะครับทุกคนก็จะเป็นการตีธรรมดานะครับทุกคนส่วน skill แรกเราจะเป็น skill พุ่งเนอะซึ่งเราต้องกด Q ค้างพุ่งไปด้วยนะแต่การบังคับทิศทางจะยากส่วน skill สองนะผมจะเป็นการปาระเบิด ซึ่งสามารถกดระเบิดได้เวลาทุก skill ของ Noli โดนเนี่ยมันจะติดภาพหลอนนะครับทุกคนและ skill สามจะเป็น skill warp ไปหาเครื่องนะครับทุกคนซึ่งใน map เนี่ยมันจะมีเครื่องปลอมที่เราเสกขึ้นมาด้วยนะครับผมเขาบอกว่ายิ่ง warp ไปไกลนะครับทุกคนมันจะยิ่งแจกภาพหลอนได้มากยิ่งขึ้น และลุยกันเลยดีกว่า เย้เย้มาแล้วครับทุกคนนี่ผมชอบการถือดาวอะแม่งดูเฟี้ยวเฮ้ย skill warp เหมือนว่าจะยัง cooldown นะผมอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยเจอละ และกูชาร์จเลยละกันแล้วกู ไปไหนจ๊ะหนูน้อยหนูน้อยจะหนีพี่ไปไหน จ๊ะ น่าคิดจะตีกูคืนเหรอคิดจะตีกูคืนเหรอ ปาระเบิดไปเรียบร้อย ทีเดียวทีเดียวทีเดียว พุ่ง โอ้ย skill พุ่งไม่ใช้ยากเลยนะไอพวก Forsaken เนี่ยมันชอบกวนตีนทุกคนมันชอบแบบยืนล่อเหมือนแบบเอ้ยมึงเข้ามาดิกูไม่ตายหรอกเฮ้ย warp เอานะ ฮึบ ขาบุย โอเคจังหวะ warp เนี่ยทุกคนจะโดนภาพหลอนนะทุกคนเห็นไหมตัวมูเห็นไหม
Do you actually think you can defeat?
นี่ ตุ้มสวย โดนแล้ว ไอ้นี่นี่ โดนภาพหลอนกูละ ทีละตัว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  ทีละตัว โดนนะ พุ่ง จุกรู โดนภาพหลอนละ ไอพิซซ่ามึงโดนภาพหลอนกูละ โดนอีกละ สุดท้าย มึงยังไม่ตายอย่ามารับกันดิ ตาย เยี่ยโอ้ยเหยียบหัวเหยียบหัววะแกคิดว่าแกจะรอดไปได้ ฉันเห็นแล้วว่าแกไปทางไหน หุยโดนโดน เฮ้ยเฮ้ยมันทะลุกระแบงด้วยวะ bye bye เก่งเหรอไปสองเอานะอุ้ยโอ้โหนี่มึงท้าทายเนี่ยมึงวิ่งมาตรงนี้เหรอมึงวิ่งมากลับมาเหรอแกนะอยากจะเป็นหนึ่งเดียวกับแฮกเกอร์อย่างฉันสินะ คือ hitbox แม่งใกล้มากทุกคนคือมันมันต้องวิ่งแบบแนบอะแล้วก็ตีเพราะมันมีจังหวะง้างประมาณวิหนึ่งอะทุกคนเข้าใจ feel วะ นี่ดูดิคือผมพยายามง้างแล้วไอ้สัสไม่โดนวะเฮ้ย เฮ้ย มึงคือตีไม่โดนเหรอผมถามจริงเมื่อกี้มันคือตีไม่โดนเหรอโอ้ยอย่างนั้นผมฆ่าไปสองตัววะแล้วแกคิดว่าแกจะรอดจากฉันไปได้อย่างนั้นเหรอแกรู้จักวิชาสองร้อย Robux น้อยเหรอเป็นฆาตกรสองเนื่องสองตา เจอกูอีกและตอนนี้ผมได้ศึกษามาเพิ่มนะครับทุกคนเขาบอกกันว่าสิ่งที่ผมขาดคือการกด skill warp ใส่เครื่องบ่อยนะพอยิ่ง warp ใส่เครื่องบ่อยมันยิ่งแจกภาพหลอนยิ่งขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกคนเข้าใจ feel ไหมเพราะฉะนั้นผมเลยต้องแบบแจกภาพหลอนเยอะๆเออตอนนี้มันดูออกเว้ยว่าผมอะเป็นตัวไหนเว้ยมันต้องดูไม่ออกโอเคมากูไม่ยอมหรอกนะตานี้ผมขออย่างน้อยสามตัวใครเล่นเป็นสอนผมด้วยนะครับทุกคน เล่นทีเผลอเล่นไกลและ warp บ่อยๆโอเค เจอละมีคนโดนเครื่องปลอมแล้วทุกคน แล้วกูชาร์จเข้าก่อนเลยแล้วกันฮะ อ๋อที่กูนึกว่าตายเลย เอออ้า อะไรอะ โอเค warp เลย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  ตรงไหนก็ได้เอาเลย ฮึบ อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน สองที สามที เฮ้ยมึงไม่หนีหรอไม่หนีหรอน้อง ได้ได้มึงท้าทายกูเหรออ่ะมึงมึงซ่อมดิมึงซ่อมดิ มึงซ่อมสิมึงซ่อมสิมึงซ่อมสิเฮ้ยแจกภาพหลอนต่อเนื่อง เออ เฮ้ยไม่โดนเลยเหี้ยแม่งปาแต่แม่งปาไปโคตรไกลเลย อ๋อไอตัวนี้มันมี counter stun เนี่ย โดน เรียบร้อยเฮ้ยมันติด ติดแล้วติดยาวแล้วติดยาวแล้วติดหลอนยาวแล้ว ติดหลอนยาวอะไรเนี่ย จะเคาน์เตอร์กูเหรอไอ้คิดได้หลอกเคาน์เตอร์ผมเชื่อผมดิ ติดหลอนยาวติดหลอนยาวฮึบว้าไปไกลเลย โอเค เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ แล้วกูชนปั๊บ เรียบร้อยไปก่อนหนึ่งตัวสวยมาเฮ้ยที่ส่งดูดีขึ้นป่ะวัด เรียบร้อยไปก่อนสองตัวเฮ้ยผมดูเล่นดูดีขึ้นว่ะ ดูนะ อ่ะเรียบร้อยไปก่อนอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยผมชนะ ว้าและนี่ละพัฒนาการ We are Noli เฮ้ยพอเล่นเป็นผมว่ามันโกงอยู่นะทุกคนคือพอเราสามารถแบบแจกจ่ายบัฟหลอนเรื่อยๆคนโดนแม่งหลอนเว้ยทุกคนที่แม่งหลอนหมดอะจริงได้เวลาเก็บเหยื่อ จุกรู สวัสดีครับโอ้ยโดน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  ผมว่าต้องวิ่งนำไปข้างหน้าแล้วตีว่ะ อุ้ยเชี่ยแม่งตันว่ะ แล้วกูปาลงพื้นไม่โดนหรอ อุ้ยโดนนะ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  กูเล็งมึงต่างหากละน้อง ไป ฮึบ เรียบร้อยเก็บไปก่อนหนึ่งตัวครับฟู เรียบร้อยโดยหนึ่ง วิ่งเร็วหรออ้าวอ้าวยืนหรอยืนหรอยืนหรอ เฮ้ยเทียบทุกคนมันมีพังเครื่องด้วยนี่หว่า โอเคเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวนะอ๋อไม่ได้พังเครื่องกูนึกว่าจะพังเครื่องเหมือนเดดบายได้อะไรอย่างงี้ เฮ้ย แม่มันมีตันกูด้วยว่ะ โอ้โหเรียบร้อยแพ้อีกละฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วไอ้ยังคิดบอกมันคิดบอกมันยากเหมือนกันนะมันแบบเข้าใจว่าทุกคนมันแบบ ไงใครมีเทคนิคการเล่น Forsaken หรือมีเทคนิคการเล่น Noli มากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและใครที่อยากจะเล่นอย่างที่บอกครับกดภาพหลอนเยอะๆนะครับทำอะไรก็ได้ที่มันแจกภาพหลอนกด warp บ่อยๆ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 นะครับแค่นั้นแหละเดี๋ยวแม่งเก่งเองเออเชี่ยกูยังไม่ได้ครูคิดเลยนะว่ะแต่ผมมีครูคิดในตัวแล้วนะยังไงใครอยากดูครูคิดก็ลองเมนต์กันมานะครับทุกคนนะเผื่อจะได้เล่นกันนะครับโอเคแต่ตอนนี้ผมต้องหนีจากที่นี่ก่อนนะครับผมไม่งั้นผมอาจจะโดนเก็บได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยครับผมและเจอกันครับบ๊ายบาย